โอ้ย เหนื่อย ไปลุยกันต่อครับ ไซส์สักหกขีดครับตัวนี้ ลงคอไปเลยไม่พลาดครับ Hunter V หก โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V หก ตีไปก็กลับตีไปก็กลับปลากัดตุ้มถ่ายรูปครับ เล็งไว้นานแล้วครับที่ซอกนี้ ไม่พลาดครับ Hunter V หก โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับคันที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นคัน Nemesis พัดเวทสิบยี่สิบแล้วก็สาย พี อี สองโคนอตพัดนะครับ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V หก นี่โหตีไปสักไกลเลย Hunter V หก โอ้ไซส์สักหกขีดครับตัวนี้ ลงคอไปเลย โอ้ยโอ้ย โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V หก ถ่ายรูปครับคันที่งัดเมื่อกี้ก็เป็นคัน Nemesis พัดเวทสิบยี่สิบนะครับแล้วก็สาย พี สองโคนอตพัดโอเคถ่ายรูปครับ Hunter V หก เอ้า อะไรวะที่จับไปเมื่อกี้เนี่ย Hunter V หก โอ้ตรงนี้ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ตรงนู้นน้ำน่าจะลึก โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V หก ตีไปก็กลับตีไปก็กลับปลากัดตุ้มถ่ายรูปครับ ถ้าตรงนี้ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยเนาะต้าเนาะ ตีไม้กินสองไม้กินตรงนี้มันรูอะไรวะ ฝากผลงานด้วยครับ Hunter V.6 ถ่ายรูปครับ บุ๊บอุ้ย ไอ้เหี้ยแย่งไปจากมือ มานี่มานี่ พันไก่อีกเออ Hunter V.6 ตัวแค่นี้ก็กัดติดนะครับโอเคฝากผลงานด้วยนะครับ Hunter V.6 ถ่ายรูปครับ